เอาและสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของฟ้าใสไอดอลสาวสายเกมเมอร์ และวันนี้เนี่ยฟ้าใสก็พาทุกคนมาอยู่ด้วยกันในเกม ที เอฟ ที อี พี สอง ของเรานั่นเอง เย้ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าฟ้าใสยังทำ challenge เจอ Jinx ไม่สำเร็จเลยทุกคน เรายังไม่ทันได้เจอหน้า Jinx เลย วันนี้เนี่ยฟ้าใสก็เลยจะมาแก้มือ วันนี้ คงต้องได้เจอหน้า Jinx แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยฟ้าใสไม่ได้จะมาเล่นโหมดธรรมดานะคะ แต่ว่าจะมาเล่นโหมด Hyper Roll นั่นเองโหมดนี้เลย โหมด Hyper Roll เนี่ยก็คือโหมดเกมเร็วนั่นเอง เราจะมีพลังชีวิตหรือว่าเลือดเนี่ยอยู่แค่ ยี่สิบ หน่วยค่ะ แล้วก็เลเวลของกระดานเนี่ยจะอัพเองอัตโนมัติตามแบบว่า เมื่อเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยกระดานก็จะอัพเวลอัพเวลให้โดยที่เราไม่ต้องอัพเอง ก็คือเราสามารถใช้ตังค์ในการซื้อตัวละครอย่างเต็มที่นั่นเอง เอาละตอนนี้เราก็ match ได้แล้วทุกคน เฮ้ยรอบนี้เราจะแบบว่า ลุยเต็มที่เพื่อสร้าง comp Jinx เลย เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราต้องมาตามหาตี้ช่างหัวฟ้า ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เล่น comp ของ Jinx เนาะ ฟ้าใสก็จะใช้อ่า comp Rebel เป็นหลักที่เป็น comp ของ Jinx แล้วก็ comp รองเป็น Bruiser ที่จะมายืนแทงให้เรา
Those who judge condemn themselves.
ตอนนี้เราต้อง สุ่มของก่อน
We do not die this day.
หืม ขึ้นตัวเดียวเองเหรอ ช่างหัวฟ้า อ่า ตัวนี้ไม่ยืนละกัน บางทีแบบว่าตัวละครอาจจะมาเป็นใจให้เราหลังๆไง สุ่มไว้ก่อนก็ดีนะ โอ้โห ไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะทุกคน ตัวแบบว่าหนึ่งดาวอย่างน้องแว็กซ์ที่เราใช้เนาะ ใช้ไว้แบกตีเราอะไม่ขึ้นเลย คอมนี้ เราจะสำเร็จไหมนะ ดวงสุ่มตัวละครจะเป็นใจให้เราหรือไม่ดูไม่ค่อยเป็นใจเลยทุกคน
Those who judge condemn themselves.
<laughs> อืม อืม unit Bruiser เหรอ Bruiser ความเสียหายแก่ภาพจริงๆ ก็ดีแต่ว่า อืม เราก็ไม่ได้ใช้แบบว่า comp Bruiser เป็นหลักขนาดนั้นนะคะ อืม เอาอันนี้มาแล้วกัน ของเอาไว้ผสม เอ้ย
Piltover will achieve its destiny.
มือโดน มือโดน เก็บของ เก็บของ โอ้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นจริงทุกคน ไม่ขึ้น เรา เดินเกมด้วยความรวดเร็ว นี่น้องแว็กมาแล้ว เดี๋ยวใส่ของให้แทง ให้ตัวแทงให้เราก่อน ใส่อันนี้ให้ อิเลเลีย เอ้ย เราลืมไปเลยว่าอิเลเลียต้องเอาไว้ยืนหน้าเนาะ เพราะว่าเป็นตัว เออ เป็นตัว กึ่งแทง โหฝั่งนู้นเขาแบบว่า เขาทำตัว สองดาวได้สองตัวแล้วทุกคน อุ้ย แต่เรายัง อุ้ย ไม่นะ เอื้อ ฝั่งนู้นเขาได้ตัวแล้ว เราต้องฟาร์มตัวหน่อยแล้ว กิ้งหลุนหลุน ถึงเวลาช้อปปิ้ง
Life is pain.
เฮ้ย นี่ไง ตัวเรามาแล้ว
My kills are clean.
มาแล้ว มาแล้ว เอาไปขึ้นไปยืนข้างบนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวตีใกล้เนาะ ก็ อืม มาสุ่มตัวละครต่ออีกสักหน่อย
Back.
แว็กซ์เราขึ้นสองดาวแล้วตอนนี้ อ้าว ฝั่งนู้นทำไมเขา ไม่เขามีตัวเดียว บุลลี่น้องลุงบุลลี่มาก เอ อ
Where they fell, freedom grew.
ลุงบุลลี่น้อง เงินเราหมดดูแต่ทุกคน เหลือเหลือสองเหรียญ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าตัวละครไม่ขึ้นให้เรา เราจะไม่รอดถึงท้ายเกมนะเนี่ย อืม เก็บอันนี้มา ละกัน อืม ไม่ขึ้นจริงทุกคน แทบจะไม่ขึ้นเลย ยังไม่ได้ของที่เป็นแบบว่าของเวทเลย อ้าว นี่เขามีตัวเดียวเหมือนกัน บุนนี่ อื้อ <laughs> หรือว่า หรือว่าเขา หรือว่าเขากำลังแบบ เออ ดองรอตัวละครที่ใช่อยู่หรือเปล่า รอ รอ รอคอมที่จะเล่นหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ซื้อตัวกันหรอ งั้นกลับไปที่กระดานตัวเอง เฮ้ย นี่มันรอบ รอบฟาร์มเงินฟาร์มของ จริงๆเรา เอา ดาบใส่ให้ยาคาริอาจจะดีกว่าไหมนะ เพราะว่าก็เป็น ตัวสายตีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยย้ายของละกัน เดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้ตอนที่เราตีเสร็จเราจะได้อะไรมาบ้าง เก็บของ เก็บของ เฮ้ย นี่ไง เราได้แล้ว
Looks like I brought my fist to a knife fight.
เราได้แล้วทุกคน
Honestly,
นี้ใส่ให้น้องแว็กก่อนเลย แล้วก็ อืม Bruiser Emblem และเซต Bruiser Emblem หรอ เอา Bruiser Emblem มาแล้วกัน
I'm gonna knock 'em dead.
เพราะว่าอันอื่นไม่รู้จะใช้อะไรเหมือนกันทุกคน เราก็ใส่ให้น้องไปนะ บูสเตอร์เราอีกตัวหนึ่งก็จะติด comp แบบสี่ comp สี่ของบูสเตอร์ฝั่งนู้นเขาใส่ของแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาผสมของเพิ่มให้ให้ตัวละครเราด้วย อิเลเลียเป็นสายแท้งเนาะ เราอาจจะต้องใส่ของให้น้องตัวอื่นแทน ฝั่งนู้นเขาก็เล่นน้องแบบเหมือนกัน ไหนดูชี้ ซื้อตัวเพิ่มได้ไหมตอนนี้ โหทุกคน มันไม่ขึ้นจริงๆนะนี่
Men live, men die. Change is good.
<laughs> ใจร้ายมาก ไม่ขึ้นเลย แบบไม่ขึ้นเลยทุกคน ขอย้ายย้ายของหน่อยนะ แล้วก็นี้ใส่กับอันนี้จะได้ นี่มาเนาะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อืม สู้เขาไหวไหมนะ อุ้ยเขาใส่ของแบบว่าเต็ม เต็มเลย ดาเลียส ของแน่นตึงๆ เอ้ย แต่เหมือนเราจะสู้ไหวอยู่ทุกคน หรือเปล่า ได้นะนี่ เฮ้ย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 เหมือนอะไรเนี่ยอะ เอ้ย
Still time for you to do the smart thing.
กิ้ว ได้ทุก คน
Go home.
ตอนแรกแอบกังวลว่าจะไม่ได้หรือเปล่าตอนที่น้องแว็ก แบบว่าล่วงไปก่อนเนาะ ใส่นี้ให้น้องแล้วก็ อืม ชิ้นไหนดี อ่ะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ใช่ไหม ขอดู ขอแอบแอบดูของ <laughs> ขอแอบดูผสมของนิดนึง แล้วก็ ส่วนมากตัวที่เราเล่นอยู่ตอนนี้จะแบบว่าเน้น เอาก่อนเนาะ แล้วทำไมตัวนี้มายืนนี่ล่ะเนี่ย เซตเนี่ย
There is no retreat!
เราใส่ เอ็มเบลมให้แล้วนี่นา อ๋อ มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว เราจะต้องรอแบบว่าเวลถัดไป เนาะ เดี๋ยวเราต้องมาฟาร์มตัวละครแต่ทุกคน ดวงเราไม่มาจริงๆนะนี่ มัน ไม่ขึ้นให้เราเลย
I was lucky to get into the academy.
อ่ะ
I can't let the school down.
เฮ้ย มันเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะสลับ ตัวนี้ใส่กระดานแทน เพราะว่าตัวนี้เก่งกว่า <laughs> แล้วก็ตัวนี้ มาลงเป็นเอสเรียว เอสเรียวเก่ง ใส่นี้ไป ก็ ใส่อะไรเพิ่มดีอ่ะ ใส่นี้กับนี้นะ ทุกคน ทุกคน เราได้
Still time for you to do this one thing.
เราได้จริงมา ได้ฟรีด้วย
Thank you.
โอ้ ในที่สุดฟ้าใสก็คิดว่า ที เอฟ ที น่าจะเห็นใจ <laughs> ฟ้าใสที่อยากเล่นจริงเราทุกคน เฮ้ย เราได้จริงมาเข้าทีมแล้วน้อง สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราต้องแบบว่า เอาของมาประเคนให้น้องเนาะ ลงนี้ได้ไหมเอ้ย ยังลงไม่ได้ เดี๋ยวสลับตัวกับตัวอื่น อ่า สลับกับตัวนี้ เอ้ย ไม่สิ สลับกับตัวนี้ เราก็ย้ายของ ย้ายของ ย้ายของด่วน ของด่วนนี่ เฮ้ย ทุกคน จริงมาแล้ว เย้ย เดี๋ยวเราจะทำของให้จริงเพิ่มนะคะ
We will resist.
จริงเลย เฮ้ย ดีใจอ่ะจริงมา แต่เราจะสู้ไหวไหมนะ เพราะว่าเรายังดันหลายๆตัวขึ้นดาวไม่ได้เลยอ่ะ ถึงเราจะมีจริงก็เถอะ แต่ว่าพอเราจะยังสู้ไม่ไหวตอนนี้ อ่า ยังไม่ไหวจริงด้วย <coughs> เดี๋ยวเราต้องบริหารคอมดีๆหน่อยแล้วทุกคน ตอนนี้เรา บูสเตอร์เรามีสามตัวใช่ไหม แต่บูสเตอร์เราจะขึ้นสี่ได้นี่ น้อย แต่ว่าจริงๆก็อยากสลับแอสเรียลกับตัวอื่นนะ เพราะว่า ตัวแอสเรียลเก่งกว่าเนาะ นี่ดูสิ เงินเราเยอะแล้วตอนนี้เรามาปั้นคอมหน่อย
This is the part where you bleed.
ไม่ใช่ตัวนั้น
Wars are messy.
อื ม
My kills are clean.
ตอนนี้เต็ม <coughs> ตอนนี้
One less person to deal with.
เก็บ เก็บ เฮ้ย เราก็ต้องจริงอยู่แล้วหรือเปล่า ความเสียหายเวท อืม จริงเราก็เป็นสายโจมตีเนาะ สุ่มใหม่สิ ความเร็วโจมตี จึ๊บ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  เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะนี่ เอาวันนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวย้ายของให้ ให้ก่อนนะ เอาไปใส่ให้จิงแทน ตอนนี้เต็ม <laughs> กระดานเต็มทุกอย่างเต็ม อืม จะไหวอยู่นะ ไหวอยู่ สุ่มเพิ่มหน่อย แอสเนียล เราย้ายเปลี่ยนกับตัวนี้แล้วกันเนาะ
I was lucky to get into the academy. I can't let the school down.
อุ้ย เราเก็บอันนี้ ไอ้ ไอ้ เก็บไม่ได้ <laughs> จะไม่เก็บไม่ได้ มาเราถัดไปทุกคน โอ้ย เราอยู่แบบว่า เลือดแปดเอง ไหวไหมอ่ะ เฮ้ย เขามี วาย สาม วาย สามดาวทุกคน อือ สู้เขาจริง เราวิวัฒนาการมาแล้ว ไอ้กระแทงเราจะยืนกันไหวไหมเรา เอ้ย เอ้ย ไหว อือ
Three
<laughs> จริงเรา จริงเรามาแล้วทุกคน ไหนดูสิเราทำอะไรให้บ้าง ให้ได้บ้างนะ จริงๆก็อยากผสมของเป็นชิ้นแบบชิ้นเนี้ยให้จริงแทนเนาะ งั้นเราเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนของ ใส่ของให้ใหม่ เดี๋ยวเรามาใส่ชิ้นนี้ให้จริง แล้วก็ชิ้นนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเอาอะไรอ่ะ เอาอันนี้เหมือนเดิมละกัน บัฟแดง บัฟแดง บัฟแดงใส่ให้ตัวไหนดีนะ ใส่ให้ตัวไหนดี ใส่ให้ตัวตีได้ดีไหมเนี่ย อืม ไม่รู้จะยัดบัฟแดงให้ตัวไหน เอาไว้ก่อนละกันนะ ตัวละครเราเริ่มมาแล้วทุกคน เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ย อ่า ไม่นะ อย่าเพิ่งแพ้นะเฮ้ย ไม่แพ้ อู้ เราเหลือ สี่เองทุกคน เลือดเหลือสี่เอง เฮ้ย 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 มาลงสนาม ตอนนี้เลเวลเรามี เรามีหกใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นเลเวลนี่ เซอร์ เซอร์ เลเวล เซอร์ ตัวนี้ลงแทน เฮ้ย เราจะได้ดันคอมขึ้น ขึ้น ขึ้นเจ็ดเนาะ Sentinel Emblem เหรอ เราได้มาจากไหนนี่ แต่ว่าเราไม่มีหรือเปล่า อ๋อ มีแต่มันต้องติดคอมจีเลย เอาไว้ก่อนละกันเนาะ
Next time, come at me with everything you've got.
อืม นี่นี่ตัวนี้ต้อง
Every web a masterpiece.
ใช้ค่ะ อีลิส อีลิสต้องใช้ เดี๋ยวเอาอีลิสมายืนหลังละกัน เพราะว่าตัวแนวหน้ามีเยอะแล้ว จะสลับอีลิสกับอีเลเลียดีไหมอ่ะทุกคน หรือว่ายังไม่สลับดีกว่า อืม ตัวไม่ค่อยขึ้นให้เราเลย อืม อย่าแพ้นะ ถ้าแพ้รอบนี้เราน่าจะแบบว่าจบแล้วทุกคน แต่อย่าแพ้นะ เฮ้ย เราน่าจะไหวอยู่หรือเปล่า ไหวอยู่ไหม เขาจะมอนอะไรออกมา โอ้ สู้เขาอีกนิดเดียว จริง อ้าฮะ อุตส่าห์ตั้งใจว่าวันนี้จะมา จะมาทำ challenge นั้นให้ได้แล้วนะทุกคน เราอาจจะต้อง อืม แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการเล่น ที เอฟ ที ของฟ้าใสวันนี้จะบอกว่าเราก็ยังไม่ได้ชนะที่หนึ่งเลยเนาะด้วยความจริงของเราแต่ว่าเราก็เจอจริงแล้วแปลว่าเฮ้ยเรา ก็ขยับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอีกเดียว รอบหน้าเราอาจจะได้ที่หนึ่งแล้วนะเพราะงั้นก็อย่าลืมรอดูคลิปหน้าของฟ้าใสนะคะฟ้าใสจะได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้นะ ฝากติดตาม challenge นี้ของฟ้าใสด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้าอยากจะให้กำลังใจความอนาถนี้ของฟ้าใสก็สามารถ <laughs> คอมเมนต์ได้นะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย